ย้อนกลับมาหาเฮาเองหนึ่งมาแมงแคงนี่มันฮู้กฎของมัน มันฮู้ว่ามื้อหนึ่งมันกับลูกมันก็จะไปจากกัน ก็จะหนีจากกัน บ่มื้อใดมื้อหนึ่งก็แม่นได้ตายจากกันไปเนาะ เฮาบ่หนีจากกันมื้อนี้ มื้อหน้าเฮาก็หนีจากกัน ฉะนั้นแมงแคงนี่มันสอนให้เฮาได้ฮู้ว่า เฮาต้องสละบางอารมณ์บางอย่าง สละอารมณ์ที่เฮาเคยเกลียดชัง อารมณ์ที่เฮาเคยเคียดแค้น อารมณ์ที่เฮาบ่มัก อารมณ์ที่ใดที่มันเฮ็ดเฮาเป็นทุกข์ เฮาต้องสละออกเนาะ คันเฮาบ่สละออก เฮาเป็นหยัง เฮาก็จะเป็นทุกข์ เฮาต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่า นี่ก็คือกฎวัฏฏะสงสารมันเป็นแบบนี้ มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ ว่าคันมีการเกิดก็ต้องมีการแก่เจ็บตาย ถ้าเฮาบ่เข้าใจในสิ่งนี้ เฮาเกิดมาเพื่อหยัง เฮาจะฮู้ว่า โอ้ เฮานี่เป็นทุกข์ เฮานี่เกิดมาเพื่อมีความทุกข์อย่างเดียวบ่ เฮาบ่ปล่อยวางได้บ่ สิ่งใดเฮาค่อยปล่อย เฮาปล่อยวางก็ปล่อยวางมันไป ถ้าเฮาบ่ปล่อยวางนี่มันก็จะเป็นทุกข์ ทุกข์หยัง ทุกข์เพราะหยัง ทุกข์เพราะว่าเฮานี่ยึดถือ ยึดติด ยึดติดกับวัตถุ ยึดติดกับสิ่งของอะไรอันใดอันหนึ่ง ที่มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ ถ้าเฮาบ่ปล่อย มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็เองจะเป็นทุกข์ เฮาเข้าใจว่าเฮาเกิดมาบนโลกใบนี้ บ่มีผู้ใดจะอยู่นำกันไปได้ตลอดชีวิต แม้กระทั่งแมงแคงมันเองก็ยังบ่สามารถอยู่กับลูกของมันได้ มันก็ยังแตกแยกกันไป ไปมัน เฮาเองก็มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องแตกแยกกันไป เฮาเองก็จะบ่สามารถอยู่กับคนที่เฮาฮักได้ไปตลอดชีวิต เสร็จแล้วให้เฮาหมั่นภาวนา แล้วก็หมั่นฝึกฝนตนเอง หมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อสะสมบุญบารมีของเฮาในไปภายภาคหน้าเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมีความทุกข์ให้สละออกไป ถ้าผู้ใดบ่สบายอกบ่สบายใจ ก็ให้พยายามสละอารมณ์ที่มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ออกไป โดยการอยู่กับลมหายใจเข้าออก มีสติเบิ่งลมหายใจ มีสติเบิ่งความทุกข์ ความทุกข์มันอยู่ไส ความทุกข์มันก็อยู่ในใจของเฮาละ เพราะว่าเฮาเป็นยึดติด เป็นอุปาทาน ถ้าเฮาบ่ยึดติด นี่ก็มันก็เฮ็ดเฮา เฮาก็บ่เป็นทุกข์กับมัน การสละ การที่เฮาจะสละอารมณ์ออก จะสละความทุกข์ออกนี่มันเฮ็ดได้ยาก มันต้องได้ผ่านการฝึกฝนตนเอง ต้องได้ผ่านการหล่อหลอม ผ่านการฝึกฝนให้เฮามีสติอยู่ตลอดเวลา นั่นละ ความทุกข์นั่นละก็คือธรรม ธรรมเกิดเฉพาะหน้า ถ้าเฮาฮู้กำหนด ฮู้วิธีกำหนด ฮู้วิธีกำจัดมันออกไป เฮาก็จะเห็นว่า เออ ความทุกข์มันสอนให้เฮาเข้มแข็ง ความทุกข์มันสอนให้เฮาอดทน ถ้าเฮาบ่อดบ่ทน เฮาก็ คิดฮอดเป็นทุกข์เนาะ เหมือนคือแมงแคงหั่นล่ะ มันก็ได้อดทนอดกั้น เพราะว่าอดทนความคิดฮอดคิดถึงลูกของมัน มันเองก็ยังฮู้จักกฎไตรลักษณ์ มันกับลูกของมันนี่ต้องได้จากกันไป มันเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา สังขารมันบ่เที่ยง เมื่อใดเมื่อหนึ่งเฮาก็ต้องได้หนีจากกันไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญศีลเจริญในธรรมเนาะ ขอให้ คนทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ